หัวข้อกำนันนกยอมนอนคุกศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบสั่งจำคุกเป็นเวลาสองปี ภายหลังจากคำพิพากษาของศาลอาญาในคดีทุจริต และประพฤติมิชอบที่ถ่ายทอดผ่านถนนเลียบทางรถไฟเขตตลิ่งชันนัดอ่านคำพิพากษาในคดีหมายเลขดำอทสองศูนย์หก สองพันห้าร้อยหกสิบหกระหว่างพนักงานอัยการจากสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีปราบปรามการทุจริตสามโจทก์กับพันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์เกียรติสมสุขและเจ้าหน้าที่รวมทั้งหมด ยี่สิบสาม คนเป็นจำเลยเฉพาะกำนันนกเท่านั้นที่ไม่ยอมยื่นประกันตัว ความเคลื่อนไหวในศาลในคดีนี้จำเลยที่หนึ่งถึงสิบหกเป็นเจ้าพนักงานตำรวจถูกฟ้องฐานความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการและความผิดต่อเจ้าพนักงานในการยุติธรรมในขณะที่จำเลยที่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม เป็นราษฎรที่เป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดของเจ้าพนักงานตำรวจ เรื่องเด่นจำเลยที่ ยี่สิบสอง คือนายประวีณจันทร์คล้ายกำนันนกได้ถูกตัดสินให้ต้องประณามเป็นคนสุดท้ายที่ถูกลงโทษจำคุกสองปีโดยไม่มีเหตุบรรเทาโทษ คำพิพากษาของศาลผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังศาลมีคำพิพากษาจำคุกจำเลยทั้ง ยี่สิบสอง รายและยกฟ้องหนึ่งรายที่ยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวซึ่งศาลได้พิจารณาคำร้องพร้อมหลักทรัพย์แล้วอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์แต่เพียงเท่านั้นที่กำนันนกไม่ยื่นประกันตัวแต่อย่างใดและนอกคุกต่อ สรุปการลงโทษในคดีนี้ยังคงมีความเคร่งครัดโดยเฉพาะกำนันนกที่ยอมเป็นจำเลยคนสุดท้ายที่ไม่ยอมยื่นประกันตัวและไม่มีเหตุบรรเทาโทษใดๆที่เกี่ยวข้อง